เจ้าได้เมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นะ ท่านสร้างบุญสร้างบารมีมายังไง มีความเข้มงวดกวดขันพระองค์เองยังไง ยายจะได้ เอามาเป็นตัวอย่างแล้วก็มาสร้างบารมีตามท่านจะได้ เออ สั่งสมบารมีได้ได้เร็วขึ้นอ๋อ พรวนต้นไม้ไปพรวนดินไปก็ระลึกชาติไป <laughs> ไอ้พวกเรานั่งแทบตายยังเสกคาถาแม้มืดตื้อมืดมิดอยู่ เออทำไมมันไกลกันฟ้ากับดินอย่างนี้ เมื่อคุณยายท่านว่าอย่างนี้ก็ สาธุกับคุณยายท่านด้วยแล้วก็ ภูมิใจด้วยว่าเออ เรานะ ก็คงมีบุญไม่น้อยเหมือนกันถึงได้ครูบาอาจารย์อย่างนี้นะ มันยืนปลื้มใจอยู่เหมือนกันนะทั้งๆที่ตัวเองก็ยังทำไม่ได้ละ แค่ นึกว่าได้เป็นลูกศิษย์ของท่านก็ยังปลื้มใจเลย นะอ๋อ คุณยาย ระลึกชาติไปก็ พรวนต้นไม้ไป แต่ว่าพอถามว่า พระสารีบุตรน่ะทำไมปัญญาเป็นเลิศเลย สร้างบุญสร้างบารมีมาอย่างไง คุณยายซึ่งปกติพรวนต้นไม้ไปก็ระลึกชาติได้ แต่พอถามปัญหาธรรมตรงนี้เขาเท่านั้น คุณยายนั่งตัวตรงเลย กายตั้งตรงเลยเหมือนอย่างกับแหมเหมือนอย่างกับไม้ฉากเนี่ยอืม ตั้งตรงเหมือนอย่างกับฉากตั้งตรงเหมือนเสาธง หลับตานิ่ง ลงไปเลย ท่านเคารพในธรรม ท่านไม่ประมาทในธรรมเพราะเรื่องนี้ ต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเป็นเรื่องตายกันทีเดียว ตอบพลาดนิดเดียว เสียหายหมด จะกระทบ ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากระทบถึง พระสารีบุตรกระทบถึงหลักธรรมทีเดียว คุณยายตั้งใจ แล้วท่านก็ตอบชัดมาว่าอ๋อ ยายระลึกชาติทบทวนไปละ กี่ชาติกี่ชาติพระสารีบุตร <coughs> มากด้วยความกตัญญูกตเวที ใครมีพระคุณกับท่าน แม้เล็กน้อยก็ไม่ละเว้นที่จะตามไปตอบแทนพระคุณเขา เพราะเหตุนี้เอง ท่านจึงถูก บังคับ จริงๆคือบังคับตัวเอง ท่านบังคับตัวเองให้ต้องเค้นสติเค้นปัญญา เค้นศักยภาพที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย เอาไปตอบแทนพระคุณเขา ใครทำดีกับท่านมาหนึ่งนี่ต้องตอบแทนกลับไปเป็นสิบเป็นร้อยอย่างนั้นนะ ไม่มีละเว้นกันนะ ซึ่งในเรื่องเหล่านี้เนี่ย ก็มีพยานหลักฐาน ปรากฏอยู่ไม่เฉพาะชาติที่แล้วแล้ว อย่างที่คุณยายว่า ชาตินี้ก็มีปรากฏหลักฐาน ทำไมปรากฏหลักฐานยังไง ก็คืออันละ มีครั้งหนึ่ง มีพราหมณ์เฒ่าคนหนึ่ง ยกสมบัติให้ลูกไปหมด เพราะเห็นว่าตัวเองแก่แล้ว แล้วก็อาศัย ให้ลูก อาศัยอยู่กินกับลูก ก็คงไม่เดือดร้อนอะไร เพราะเรายกสมบัติให้เขา เขาคงนึกคุณของ นึกถึงพระคุณของพ่อแม่ นึกถึงพระคุณตัวเอง เขาก็คงจะดูแลตัวเองอีกตอนแก่ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ปรากฏว่า พอพ่อยกสมบัติให้เท่านั้นแหละ ตั้งแต่นั้นมาก็ตั้งข้อรังเกียจพ่อเลย หาทางไล่ออกจากบ้าน พ่อช้ำใจ <coughs> ก็เลยไป เนื่องจากตัวเองก็เคยไปวัดมั่งบางครั้งบางคราว แล้วเคยตักบาตรทำบุญบ้าง คุ้นๆกับพระอยู่บ้าง ก็เลยไปที่ ไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัด ไปขอบวช ขอบวชดีกว่า เอาละ ลูกมันไม่เต็มใจให้เราอยู่ ไปโกรธไปแค้นมันก็เท่านั้น ไปทวงสมบัติมันก็อายเขา อายชาวบ้านเขา ว่า เลี้ยงลูกไม่เป็น หรืออะไรทำนองนั้น ให้แล้วก็ยังเอาคืนมันเสียทั้งนั้นน่ะ เสียทั้งตัวเอง เสียทั้งลูก คิดอย่างนี้แล้วเอาเถอะบวชดีกว่า จะได้สร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองด้วย แต่เนื่องจาก แก่แล้ว ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ ทั่วไปละในวงการพระตั้งแต่ยุคนั้นแล้วว่า คนแก่เวลามาบวชเนี่ยเป็นไง <laughs> มักจะดื้อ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 เอาอีกแล้ว ไอ้โลกดื้อกับ <laughs> คนแก่มักจะดื้อไอ้ที่ดื้อไม่ใช่อะไรมันติดซะแล้วอย่างนั้นน่ะ มันฝังใจมันคุ้นมันเคยมันเป็นนิสัยซะแล้วมาตลอดชีวิต แล้วจะให้มาแก้กันอีตอนแก่เนี่ยมาโอ้ <laughs> มันยากนะดัดไม้อีตอนแก่ ไม่อยากจะดื้อหรอก แต่เดี๋ยวมันก็ดื้อจนได้นั่น เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีใครที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ เออ ไปขอบวช กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อ้าวไป ให้ไปไปบวชก็ไปบวชกับองค์ไหนก็ได้พระผู้ใหญ่ไปเถอะแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครอยากจะรับบวชหรอก ทำไมล่ะรู้นะ บวชเมื่อตอนแก่นะดื้อ นะแก้นิสัยเดิมยากอะอย่าว่าดื้อเลยเสียหายหมด <laughs> แก้นิสัยเดิมยาก ก็เลยไม่ค่อยจะมีใครเต็มใจจะรับบวชรับเป็นอุปัชฌาย์ให้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงประกาศว่าเออ ใคร จะรับเป็นอุปัชฌาย์บวชให้พราหมณ์เฒ่านี่ล่ะ ปรากฏว่า พอประกาศอย่างนี้เนี่ย พระสารีบุตรนะรับเลยรีบรับเลยบอกว่าเอา ขอรับเป็นอุปัชฌาย์ให้เอง ก็ต้องถามว่าพระสารีบุตรนะ เออก็รู้ไม่ใช่หรือว่าคนแก่น่ะ บวชเมื่อแก่เนี่ยแก้ไขยากฝึกยาก รู้ไหมรู้ แล้วไง อืมแล้วทำไมล่ะจึงได้ เต็มใจรับรีบรับเลยว่าจะบวชให้ผู้เฒ่าท่านนี้ อ๋อ เป็นเพราะท่านมีปัญญาเป็นเลิศใช่ไหม ยังไงก็ไม่กลัวดื้อเท่าดื้อฝึกได้ เปล่า ท่านไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก ท่าน เล่าให้บอกให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทราบบอกว่าที่รับเนี่ยไม่ใช่อะไร ที่รับก็เพราะว่าเคย มีวันหนึ่งไปบิณฑบาต ซึ่งการบิณฑบาตของพระสารีบุตรนะว่าก็ว่าเถอะ เวลาพระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกไปบิณฑบาตที่ไหน คนเข้าแถวยาวเหยียดเป็นร้อยเป็นพัน เพราะฉะนั้น ยากที่จะจำได้ว่ามีใครมั่ง เคยมาตักบาตรให้ท่าน แต่ปรากฏว่า พระสารีบุตร ตรัสได้ได้บอกเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามว่าเออเพราะอะไรจึง รับบวชให้พราหมณ์ ท่านตอบว่าเพราะจำได้ ว่า ครั้งหนึ่ง พราหมณ์เคยตักบาตรให้ท่านทัพพีหนึ่งโอ้ ทัพพีเดียวจำได้ด้วย บิณฑบาตมาตลอดชีวิตแห่งความเป็นพระ ไม่รู้มีใครเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนสักก็ไม่รู้ที่ตักบาตรให้ท่าน แต่ว่า มีคนมาตักบาตรให้ท่านไม่ใช่คนสำคัญอะไรเลยอย่าผู้เฒ่าคนหนึ่ง ตักบาตรให้ท่านทัพพี จำได้ ก็แสดงว่าอ๋อ ใจของพระสารีบุตรเนี่ย ท่านอย่างนี้นี่เอง มีความกตัญญูรู้คุณ ไม่ว่าใครจะ มีคุณกับท่านแม้เล็กน้อยเพียงข้าวทัพ